ขึ้นวอ
มันมีคนบอกว่าพี่ แบบหล่อแต่เก๊ก
เฮ้ย เอาเลยปะ ไม่ได้เก๊กครับ มันแค่เป็นปกติ
มันคือ movement ธรรมชาติ
ใช่
มันคือแบบไม่ว่าพี่จะ move ยังไงอ่ะ มันคือธรรมชาติ
ครับผม
มันคือธรรมชาติอ่ะ
คือทุกคน
มึงแย่งฟิลเตอร์กูไป เอาฟิลเตอร์กูกลับมาก่อนโอเค ไม่ว่าเราจะแบบ
ไม่ว่าจะ
เราจะ move อ่ะ
ขยับไปที่ทางไหนอ่ะ
ใช่มันคือธรรมชาติที่มัน เกิดขึ้นเอง
ใช่มันเป็นความเท่ออกมาจากจิตวิญญาณ
อย่างพี่เสยอ่ะพี่เสยผมใช่ไหมพี่ก็เสยแบบปกติ
เออ เออ เออ
พี่ก็ไม่ได้เก๊กอะพี่ว่านะ
เออ มัน เวลาหนู เวลาหนูเสยหนูก็ไม่เก๊กนะ
เอาแย่ฟิลเตอร์กูยะ
อ่ะพี่
ใช่ เฮ้ยมันมีบางครั้งที่เรารู้สึกว่า
มันยังไง
อย่างเงี้ย
บางทีหรือว่าถ้าเราจะแบบ movement สวัสดีผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันไปเองนะ
ไม่มันสวัสดีผู้ใหญ่เขาไม่หวัดดีอย่างนี้
อ่า
หวัดดีอย่างเงี้ยมันดูเก๊กพี่ว่ามันดู
เออ
ไม่ธรรมชาติ
อ่า
มันดูเหมือนเราเตรียมมาอยู่แล้วอ่ะ
อ่า แล้วมันทำไง
มันต้อง ค่อยๆค่อยๆยกไหล่
เออ
ค่อยๆ
ถูกไหมถูกปะ
ใช่มันไหล่มันต้อง ไหล่มันต้องขึ้น
อะไรต้องงุ้ม
มันไม่มีมารยาทนะถ้าเราไหว้เรารู้สึกว่ามันไม่ให้เกียรติเขา ไหล่มันต้องไปด้วย
เอาผู้ใหญ่เป็นของสูงใช่ไหมล่ะทุกอย่างต้องขึ้นสูง
ใช่ใช่แล้วต้อง สวัสดีครับอย่างเงี้ยต้องอย่างนี้ บางเรื่องหลายๆคนที่ดูอยู่
อ่า
เขาไม่รู้ไงเราต้องบอกว่าเราเป็นมิสแกรนด์ไง
อ่า คือแบบ ที่ต้องไปฝึกกับพี่บิวตี้อ่ะ อันนั้นอ่ะก็ฝึกไปนะแต่ว่าถ้าอยากได้แบบธรรมชาติจริงๆมาฝึกกับเราสองคน พี่ฟ้าจะดิวให้ <laughs> ไปเรื่อยอ่ะ
ไปเปื่อย
ไปเปื่อย
แย่งฟิลเตอร์คุยเยอะทำไม
เส้นยึดนะ คอแห้งไหม
สักหน่อย เราก็ว่าอยู่อุ้ยแรงมาก
เฮ้ยพี่แชมป์
แชมป์ ใครกันนะพี่แชมป์ก่อน พี่แชมป์ก่อนเนาะคือพี่แชมป์ไม่มี
ไม่เอาน้ำแข็ง
แนะนำแนวเพลงเข้ามานะคะจากคุณพานุด้วยค่ะ เป็น
ใจเย็นนะ
มอบให้กับอิงลอดนะคะ เขียนแนะนำเข้ามา
จังหวะกลืนน่ะ เฮ้ย ขอบคุณค่ะ
จังหวะเนี้ยสวดแล้วนะ
คุณอิงฟ้านะคะขึ้นมาร้องเพลงของเรานะคะ
ว้า เลยใหญ่ๆเลยมึง สมมติหนูเดินไปแล้วหนูเจอพี่ฟ้าอย่างเงี้ย หนูไหว้ไงพี่ฟ้าโกรธไหม
พี่ไม่ชอบพี่ว่ามันดูไม่มีมารยาทมันดูแบบมันไม่ให้เกียรติพี่อะ
งั้นถ้าหนูไหว้เงี้ย
ใช่ ถูกต้อง
ไหว้อย่างเดียวไม่ได้ต้องตบหัวด้วย ตบหัวผู้ใหญ่
หมดเวลาหมดแก้ว
เราจะไม่ตบกันเอง
ฟิลเตอร์
อ่ะกูแย่งอีกแล้ว
ร้องเอง โต๊ะไหนอะ
ตี
โต๊ะไหน
ลมมันตี
กินน้ำกินน้ำหน่อยกินน้ำ
น้ำมึงน่ากลัวมาก น้ำมึงเค็มมาก
นี่แล้วอะไรฟังเมื่อวาน
ไม่ เดี๋ยวทีน่าสบตากูอีกนะ เมื่อคืนทีน่าจะแบบ ทีน่าสบตาหมีทั้งคืนแต่ว่า
พี่มีบอกว่า เล่าให้ฟังพี่มีบอกว่าอย่ากินนะเม็ดอ่ะมันเป็นสูตรรวมเป็นสูตรรวมความแบบความโสภา พี่ฟ้าทำไงรู้ป่ะกินเลยเม็ดอ่ะอร่อยเอาเลย
ดูดีนั่งหั่นเป็นชิ้นเลยค่ะ
กูแทะเลยค่ะ แล้วนี่ทำไง กินค่ะ สะใจ สะใจ
ไฮดี้ไม่ได้ดื่ม ไฮดี้อยู่ไหน
กลับแล้ว
ไฮดี้กลับไปแล้ว
ให้นี่หมอนนั้น เรื่องตา
ฉันไม่ไหวแล้วเพื่อน
นึกว่าหมอนั้นหมอมีแก้ฝีแก้หิดหมอนั้นหมอชีแก้
อย่าพูด ตอนเมา มันจะพลิกแพลงได้
เนาะโอเค
แม่ปณีขายหมอนแม่ประนอมขาย
สี
ขาย
เลยกัน
น้ำพริก
อ๋อ
แม่ประนอม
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 แม่ปณีขายแม่ประนอมขาย
อย่าหลงอย่าหลง
วัดสติ ป่ามันอ่ะ ป่า
ใช่ ว่าสวัสดีค่ะ
อันนี้พี่ฟ้าบอกครูบาสอนมานะว่า
ต้องหมดแก้วหรอปะ
อ่ะต่อให้ แกเล็ก
หนูพูดว่าอะไร
ต่อให้
พูดคำว่าต่อให้กับพี่
เออ
ดี
กระตุ้นกันหน่อย
ต่อให้ มันไม่ควรอ่ะเป็นพี่พี่ไม่พูด
พี่หนูขอโทษ
เป็นแก้วตาอะไร
ขอโทษเลย
แฟดหายเอาโทรศัพท์มาเปิดแฟดดิ แฟดไปแล้ว
มีคน DM มาว่าให้จับแก้ม
เป็นพี่ฟ้าพี่ฟ้าไม่พูดแบบดีนะคำว่าต่อให้มันรู้สึก เป็นพี่ไม่
อะไรนะ ฟ้ากินน้ำก่อนไปกัน
นะกูมืดมากตอนนี้มันโดนของ
อ่า
มาแล้วออร่ามันมา
อันนี้คืน
เป็นพี่ที่ไม่พูดว่าต่อให้เพราะพี่รู้สึกว่า พูดกับ รุ่นพี่อ่ะ แล้วพี่คอแข็งมาก
อ่า พี่หนูขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรถือว่าเด็กเด็กมันไม่รู้อ่ะ
งั้น งั้นพี่แก้มือไหม
เด็กมันไม่รู้
พี่แก้มือไหม อ่า
พี่ไม่พูดเยอะดีกว่าเอาเป็นว่าพี่ไม่อยากพูดเพราะว่าพี่ชอบแบบไม่ชอบเจ็บคอว่า
อ่า
มันเสียเวลา
ใช้มันเสียเวลาทำให้เห็นเลยดีกว่า
คนดูก็เต็มเลย
ไม่ได้อะไรนะกูเย็นแขว กูเสียวแขว
วีเนียเข้าได้ นะ
มันเสียวแขว
นี่ไง ไม่แปรงฟันไง
มันแบบ
บอกกันหนูเลย
แปรงขาสาวแปรง
พี่ฟ้า
เอาแล้วฟิลเตอร์หายมาละ
พี่ฟ้าคือเสี่ยวฟันของหนูปากเหม็น
เราหาฟิลเตอร์ที่มันรองรับสองคนมา
ได้ ฟิลเตอร์ในเครื่องหนูก็ save มาจากพี่ฟ้าทั้งนั้นอะแต่ใช้แล้วมันไม่เหมือนพี่ฟ้าก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ ชื่นใจนะ แอแอ ส่งเสียง
What's up man
โย
ชิบหายแล้วฟิลเตอร์เดิมไม่อยู่แล้วด้วยทำไงอ่ะ
ฟ้าไล่พางเหรอ อันนี้เพิ่งออกจากคุกมาเลยนะ
พี่โจพี่โจ
พี่ฟ้าเมื่อกี้พี่ฟ้าคบเป็นพี่โจเหรอ
เหมือนโจเลย
เอยโย โอ้พี่ผมมา มาหนึ่งสองสาม อันนี้ใส่ฟิลเตอร์แล้วเหรอ เฮ้ย ไปเดี๋ยวไปกันเลยกับปอย ปาปอย อีนางพิรมน
กูเหนื่อยว่ะ
มันตอนนี้น้องอ่ะมันแก้วอยู่แล้วก็จะไลฟ์
ที่ว่ามันไม่มีแล้วอะฟิลเตอร์ที่ว่ามันจะกลับมาปกติอะ
ให้เขามาหาที่ร้านอาหารไหม
เฮ้ย
มันสลับกันปะ
พี่ฟ้ามีไลฟ์4 ทุ่มด้วยนะ
กลับไหม
เดี๋ยวได้กลับละ
โอ้ต้องอย่างนี้เลยฮิปฮอปอ่ะ
ไฮเลนชอบกินกล้วย โหพี่ผมอ่ะ น่ารักอ่ะ
อย่างนี้ดิเพื่อน
อะไรอย่างงี้ดิเพื่อน เพื่อนหมี่ชนแก้ว
ใช่เพื่อน กลางคืนอยากฟังเพลงฮิปฮอป
เหนื่อย หัวร้อนเมื่อกี้จุก
นี่แก้วเล็กชนแก้วใหญ่หน่อยเป็นไง
ฮะ
อะ
เอาใหญ่เลยมึงเนี่ย
อ่า
เขาบอกว่าเราอะทำให้เขา อะไร เฮ้ยฟิลเตอร์นี้รับสองคน เชิญชาลอตขึ้นไลฟ์ ให้เขาอยู่กับเพื่อนเขา เนาะ แต่ถ้าเขาอยากเข้ามาไลฟ์เดี๋ยวเขาเดินมาเอง คนมีใจอ่ะอยู่เฉยๆอ่ะเขาก็มี
นะครับฟังพี่ผมไว้นี่ลูกพี่ผม นะ เมื่อย
เมื่อกี้เข้าแก้วปะ
ฮะ
เมื่อกี้เข้ามาในแก้วปะ
วาย
พรีเซนเตอร์ก็เข้าได้
นี่จ้างคู่ได้เลยนะ
อิงฟ้ากับหนุ่มกีเป็นอิงกี อิงกี
โอเคไหม
อิงฟ้าหนุ่มกีอิงกี
น้ำคอ
ไม่ได้เขิน เขินทำไม คนบอกว่ามันมีนี่อีกบอกว่าตอนที่พี่ฟ้าตอนที่ชวนไปชวนชาลอตเต้นแล้วยืนนิ่งเลย เขาไม่ได้นิ่งค่ะเขาให้เกียรติ ไอเราจะไป สะโบะสะบะใส่มันก็ไม่ได้
ใช่
พูด เปื่อยละ สาวเขาเต้นเราก็เรายืนดูดีกว่าเรายืนแบบ เราจะไปสะโบะสะบะใส่เขามันไม่ได้พี่ฟ้าไม่ได้ มันระดับพี่ฟ้า มันจะไปเขินมันไม่มีหรอก
เติมก่อนเติมของก่อนตูดดีด อ่ะ
ระดับพี่ฟ้ามันจะไปเขินมันไม่มี มันมีแต่คำว่าให้เกียรติ
อ่ะ
ให้เกียรติเขา อย่ามาแซวว่า ไปชวนเขาเต้นแล้วเขินอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อ่านแล้วมันรู้สึกแบบ
มันเสีย เฮ้ย ไม่ถูกต้อง
มันไม่ใช่
วันนั้นผมเจอคนหนึ่งหน้าหอผมก็เล่นให้เฮียละ
ใคร
เห็น
อะไรมึงเนี่ย
คิดไม่ทัน
คนจะไปคิดว่าโอ้ เขินเขาไปชวนเขาเต้นแล้วแบบยืนนิ่งใส่เลยเป็นไง ให้เกียรติให้เกียรติน้องให้น้องเขาเต้น พี่ชอบอยู่แล้วสาวๆมายืนเต้นให้พี่ดูพี่ชอบอยู่แล้ว พี่จะขอยืนดู เขาเต้นพี่มีความสุขแล้ว อย่าให้พี่ต้อง
ถามมั่งได้ปะ
ไปสะโบะสะบะใส่เขามันทำให้เรามันอาจจะทำให้ดูเฮ้ย เราไม่ให้เกียรติน้องอะไร พี่โฟนสวัสดีค่ะ พิษณุโลก เมื่อไหร่ว่ามาเลย ได้เสมอ
พิษณุโลกมีอะไรอ่ะ
ไม่ได้แถนี่พูดจริงๆฮะ กำลังลองของนะ หนูรู้ไหมว่าหนูกำลังลองของพี่อยู่ หนูบอกพี่แถเนี่ย
จากคุณวิวค่ะ
บิว
วิวอันนี้ค่ะ
เอาคุณวิว
พี่ใช่ไหม
นี่อยากเห็นหน้าคุณวิวละ
ไม่ไหวแล้วเว้ย แบบน้องพี่ไปดูน้องไลฟ์ใช่ปะ
พี่บอกเลยว่าถ้าเจอพี่ข้างนอกไม่เหลือ
โอ้
อย่า
มัน4 ทุ่มยัง
ไม่น่ารัก
พี่แบนน้องมีตื่นเช้า
นะ มึงคอแห้งมาจากไหน
ไม่ได้น้องมีไลฟ์ตอน4 ทุ่ม
มึงอดอยากมาจากไหนเนี่ย
ใช่ไหมนัตตี้ น้องมีไลฟ์ตอน4
หัวเราะ
ทุ่ม
มันเปรี้ยวดิ
หัวเราะจน จุกแล้ว
นี่รอบหน้าหนูว่าจะหาพริกเกลือมาใส่ด้วยนะ
ไม่ถึง
10 นาทีพอละ เดี๋ยวพี่ฟ้าต้องลงไลฟ์แล้วก็กลับโรงแรมแล้วก็ไลฟ์อีกรอบหนึ่ง
ไม่อย่างนั้น
เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์อีกรอบหนึ่ง
เนื้อเพลงเนื้อเพลง
อาจจะต้องกลับโรงแรมก่อน เดี๋ยวมีไลฟ์อีก ไลฟ์ในนี้แหละใน IG แก้วยุงไข่แล้วค่ะ เฮ้ย
ฟังแล้วมันไม่เข้าหู
ไม่พูด
มันเงียบ
บอกยุงไข่
ๆอะไรนะ
เขาบอกว่ายุงไข่ในแก้วแล้ว ไม่พูดดีกว่าเอาเป็นว่า โชว์ให้เด็กมันดู
เอาใหม่ดิเอาพูดใหม่ดิ
ไม่ชอบซะด้วยคนท้าทายอ่ะ หมอฟันเข้าด้วยนะคะ
น้องฉันถามเธอว่า เขาเป็นอะไรหรือเปล่า
ทำได้เปล่าอย่างเงี้ยทำได้เปล่าน้อง
พี่บอกว่า พี่ไม่ชอบพูดเยอะ
โดนตบพี่แอน เยี่ยมมาก
กินให้เด็กมันดู ว่า
ติดขอบ
มันทำอะไรเราไม่ได้ไง เพราะว่า มันเหมือนกินนมตาหมีอ่ะเหมือนที่บำรุงอ่ะที่รู้สึกเหมือนเราบำรุง
Bilingual ค่ะไม่ใช่ bilingual
อย่าท้าอีก
Bilingual แล้วอ่ะ Bilingual
EP เหรอ
เออ
ไม่พูด
เขาจะพูด bilingual ไปบอก bilingual วะ
มันเจือจาง ชีวิตพี่อ่ะ
เมา
ผมไปเยอะ
มันขมกว่าเราเยอะมันขมกว่าแอลกอฮอล์เยอะพี่พอพี่กินแอลกอฮอล์พี่รู้สึกว่ามันเจือจาง
นี่อยู่บ้านทำไงรู้อ่ะไอแอลกอฮอล์ที่เขาไว้หน้าประตูบ้านเนี่ยมาสดนะ
พี่อาบเลยพี่รู้สึกว่าบางทีเรากินมันไม่ซึม อยากเมาแต่ว่ารู้สึกว่าพอกินแอลกอฮอล์แล้วมันไม่เมาเราอาบให้มันซึมให้มันซึมเข้าผิว
มันดีคืนดีกรีดข้อมือตัวเองเอาแอลกอฮอล์ราดนะ เพราะว่าอยากรับรู้ถึงรสชาติ
เคยดมยานัดไหมยานัดอ่ะ บางทีเรา
สมัยไหนอ่ะ
ยานัดอ่ะ
ยานัดโอเค
จริงๆมันต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าเรารู้สึกว่า มันไม่เมากินยังไงมันก็ไม่เมา มันทำอะไรเราไม่ได้ งั้นต่ออีกแก้ว หยาบคายอย่าพูดอย่างนี้ อย่ามาพูดคำว่า อย่ามาพูดคำว่าเฮ้ยพี่ ฟ้าอีกแก้วไหมอะไรเงี้ยมันหยาบคายมันฟังแล้วมันสะบดอ่ะมันเป็นคำสะบด
ใช่ มันฟังแล้วมันสะเทือนใจเลยเว้ย ฟังแล้วอยากแบบอยากง้างอ่ะ
มันอยากมันกลางแล้วไง
เออมันกลางแล้ว
ได้ยินคำว่าเฮ้ยพี่ฟ้าต้องอีกแก้วแล้วอะไรมันง้างแล้วมันเริ่มแบบ หยาบคายอย่าหยาบคายกับเรา
ไม่อยากเจ็บตัว นี่โมโหอยู่นะแต่คุม
ไม่อยากเจ็บอย่ายิ้มให้พี่
น้องก็จะหมดแล้วเดี๋ยว
ไม่อยากจะ
มันก็เป็นตัวอย่างเงี้ย ไม่อยากเจ็บอย่ายิ้ม
เออ
เคยไปร้านเหล้า
อ่ายังไง
สาวอ่อย
เออ
สาวยิ้มยิ้มใส่
เออ เออ
พี่ยิ้มกลับเลย
สองรอบละ
ไม่อยากทำว่าชีจะแตก
ไว้นั่งกับน้องไปสิ
ชีจะแตก
สาวว่าไง
ไปร้านเหล้าแล้วสาวนั่งตรงข้ามสาวยิ้มให้หันมายิ้ม ยิ้มอย่างนี้เลย พี่เห็นแล้วพี่รู้เลยว่า เอาแน่คนนี้เอาแน่
อ่า
มีคนเอาหอยนางรมมาให้อ่ะตัวเอง
หอยนางรมอีกเหรอ พี่มองแล้วพี่เล็งแล้วว่าคนนี้เอาแน่พี่หันกลับไปแล้วพี่
อ่า อ่า
ยิ้ม แต่ว่าพี่ยิ้มแล้วบอกเป็นในว่า มาก็มาดี
อ่า
พี่ยิ้มกลับแต่ว่าพี่ไม่ได้ยิ้มแบบเขานะเขายิ้มแบบ อย่างนี้พี่มองพี่หันกลับไปพี่มองพี่พอพี่เห็นปั๊บพี่ทำอย่างนี้
สาวทำไงพี่เล่าต่อเล่าต่ออยากรู้
พอเขาเห็นพี่ยิ้มอย่างนี้ปุ๊บ เขาทำอย่างนี้เลย
เขาตะลึงเหรอพี่
ใช่เขาไม่ได้ยิ้มให้กูเขายิ้มโต๊ะข้างหลัง
ดวงดาวรู้ไหม
ใกล้แล้ว
ฮะ
ใกล้แล้วกู
ตอนแรกนึกว่าอะไรรู้ป่ะ ยิ้มกลับไปเลยยิ้มแบบยิงฟันสุดชีวิต สาวเดินมาแคะฟันให้บอกพี่ปักติดฟัน
เขาไม่ได้ยิ้มให้กูเขายิ้มโต๊ะข้างหลัง
อาชีวิต
อ่า
มันเป็นมุก
มาแล้ว ตัวแม่
มันเป็นมุกจริงๆแล้ว ไม่มีร้านเหล้าที่จะไม่ยิ้มให้พี่ยิ้มให้พี่ทุกคน
ดัช
แล้วแต่ว่าพี่ไม่เล่นด้วยนะเพราะพี่แบบเป็นคนชอบคนยาก
เออ ใช่
พี่รู้สึกว่าการที่เราจะยิ้มให้ใครสักคนหนึ่งมันยากเพราะว่าเราหล่อด้วย
ต้อง นั่งแล้วดึงออก
อ่
เราหล่อ เราดังแล้วเราก็คือตอนนี้เรารวยแล้วด้วย
เออ อ่า
เมื่อก่อนคนเรียกอิงฟ้าเรียกอิงฟ้าพี่หันเลยนะเมื่อก่อนอะ
แล้วเดี๋ยวนี้เป็นไง
อิงฟ้าพอเรียกอิงฟ้า ใครอะ
เหมือนเสียงแบบอะไรแบบพี่
ใคร
หรือเปล่าเออ
จะมา อิงฟ้าใครอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วเพราะว่าเรา top form แล้วตอนเนี้ย
ใช่มันไม่สมควร
เรารวยเราหล่อเราดัง
เออ
แล้วเรา มันไม่ได้
ขอยืมได้ไหม
พี่ว่า
ขอยืมได้ไหม
เข้าใจนะพี่
ได้ พี่ว่ามันไม่ได้กับการที่เราจะ friendly มันไม่ได้
เออกำลังพูดถึงประเด็นที่แบบเมื่อก่อนคนเรียกพี่อิงฟ้าพี่อิงฟ้าหันใช่
ใช่เออ
แต่ว่าหลังๆมาเนี้ยคนเรียกพี่อิงฟ้าพี่อิงฟ้าไม่หันเรารู้สึกว่า
พี่ว่า ไม่หัน
เราต้องเรียกว่าอะไรถึงจะหัน
มันพี่เขาดังแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พี่รู้สึกว่าพี่ดังแล้วไงพี่หล่อด้วยพี่รวยด้วยสวยด้วยแล้วพี่รู้สึกว่า
เออ เออ
เราจะ famous ง่ายเกินไปมันไม่
มันก็ต้องมีกำแพงอะเนาะ ใช่
ได้มันไม่ได้จะมาให้อิงฟ้าแล้วหันเลย
มันไม่ได้ ไม่ได้มันต้องมี
มันไม่ได
step
ไม่พี่
้
หน่อย
อิงเดี๋ยว พี่อิงอ่ะเดี๋ยวมาเป็นแฟนคลับ อิงฟ้าอิงฟ้า อิงฟ้า
เสียงเหมือนคุณป้าเลย
เฮ้ย เขาเฟมัสว่ะ
ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ daddy daddy เรียก daddy
Daddy Daddy
ได้ daddy
นี่ได้
daddy ว่าได้อยู่
ค่ะ
แล้วถ้าแฟนคลับสวัสดีอย่างเงี้ย
ได้
อนุโมทนา
อันนี้ มันดูไม่ให้เกียรติอะพี่ว่ามันไม่ให้เกียรติ
มันต้องยังไง
พี่ค่ะครับเนี่ยได้
ตีห้า
ครับ
เดี๋ยวอยากรู้ว่าไอ้แก้วเนี่ยรู้ไหมว่าใครให้
ใครพี่วิว
ไม่ใช่
ใคร
พิรมูล
นางพิรมน เขาไม่รู้ตัว เขายังไม่รู้ตัว
ใครอ่ะ
อันนี้ใช่น้องหนูดีหรือเปล่าคะ
แก้ว
อันนี้ใช่น้องหนูดีหรือเปล่าคะ
ตีห้าเนาะ
รู้สึกว่าเราเฟมัสแล้วพี่เราสอนมาเรียกหนูดีมันไม่ควรหันค่ะ
มันไม่ได้
เออไม่ได้
ไม่มันต้องหันแบบนี้ดูดิเรียกนี้
พี่มา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มาริมามาริมา
อะไรนะไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้
ไม่ได้หรอไม่ได้หรอ
มาอย่าหันอย่างนี้พี่ว่ามันก็ยังไม่ได้
ไม่ได้หรอ ทำไมอ่ะ
การที่มาหันอย่างเงี้ยมันทำให้ดูว่ามันดูเข้าถึงง่ายเกินไป
อ๋อ
มาต้องหัน อ่ะลองเรียก
อ่ะ น้องอิงฟ้าน้องอิงฟ้า อิงฟ้า
อย่างนี้
อ๋อโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้พี่อิงสอนแล้ว
อ่ะ อ่ะ เอาใหม่นะ
พี่อิงสอนแล้ว
แค่มาริมามาริมา มาริมา มาริมา
ใช่ มันต้องอย่างนี้เลยการเหลือบมาเนี่ย เขาเรียกว่าเทคนิคการที่เราจะเหลือบมาแล้วทำให้คนรู้สึกว่า คนนี้คือมาริมาอะไรเงี้ยมาต้อง เหลือบมาแล้วมาต้องยักคิ้วข้างนึง ยกขึ้นมานิดนึง ยกขึ้นมา แล้วตาเราอ่ะมันต้องแบบแพรวๆนิดนึงอ่ะ อย่างนี้ มันต้องอย่างนี้
ตอนแรกอ่ะหนูนึกว่าแบบ การที่เราแบบแกล้งทำเป็นได้ยินแต่แบบไม่ได้ยินนะมันก็ได้แบบว่า
เขาจะไม่หาว่าเราหูตึงใช่ไหม
ไม่
แล้วค่อยแบบ
เรา
โอเคนะ
อย่าเข้าสู่ง่ายเกินไปเราต้องมีเทคนิคนิดหน่อยเพื่อที่ทำให้เขารู้ว่า
เพลงมันง่ายหมดแหละมันยากที่
เฮ้ยนี่มันระดับซูเปอร์สตาร์อะไรเงี้ย
หันไป
อย่างนี้
พี่เต๋าบอกว่า ตาเหมือนเปรี้ยวอะไรสักอย่าง เหมือนเปรี้ยวเต่าอยู่เนี่ย
เจ้าของแก้วนี้
จะไปร้องเพลงแล้วเอาดีๆเอาไปฟ้าไม่ร้องอ่ะ
ปวดฉี่
ร้องเพลง
อ้าวเวลาหมดพอดีทุกคนเดี๋ยวไลฟ์ใหม่ ไม่ถึง2 นาทีแก้วเนี้ยไม่น่าจะถึง2 นาทีเดี๋ยวมาใหม่เพราะว่า กินไปไลฟ์ไปแล้วมันไม่ได้ อารมณ์มันไม่ได้เวลาเรา อยู่ตรงเนี้ยมันเหมือนแบบ feeling ในการดื่มด่ำแอลกอฮอล์อ่ะแล้วเราไลฟ์ไปด้วยมันไม่ได้ อันนี้พี่ต้อง ขอโทษจริงๆในการที่จะขอลงไลฟ์ก่อนเพราะว่า
ทำไมหรอ
มันไม่ได้จริงๆขอให้น้องๆทุกคนเข้าใจพี่ด้วยเพราะว่า
ฟิลเลอร์
เดี๋ยวก็หาว่าแบบว่าเอ้ยพี่ฟ้ามัน ยุงในแก้วแล้วนู่นนี่นั่นมันไม่ได้จริงๆ พี่ขอถือว่าพี่ขอน้องๆเดี๋ยวให้ชาลอตไปร้องแล้วกัน
นี่ แล้วให้ไป
ไลฟ์ใหม่ ไม่ได้ เดี๋ยวขอ
ร้องเสร็จก็กลับ
ลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวถึงโรงแรมแล้วเดี๋ยวไลฟ์ใหม่
ตายทั้งเป็น
ไลฟ์ไปแล้ว
ไม่รู้มันเริ่มเพลงของมันนะ
มันเหลือ 56 วิพอดี ทำให้ดูหน่อยอีกแล้ว ทำไมทุกคนชอบหยาบคายใส่พี่ฟ้าพี่รู้สึกว่าการที่พิมพ์อะไรเงี้ยมันดูไม่ให้เกียรติพี่ฟ้าเลยอ่ะอย่า ได้ไหม ไม่พูดได้ไหมกับการที่แบบว่าเฮ้ย
รู้ป่ะเขาร้องเพลงอะไร
กินให้ดูหน่อยกินโชว์หน่อยอะไรเงี้ยพี่ว่ามันแบบ
พอร้องเพลงเนี้ย
มันไม่ให้เกียรติเรา
มันไม่ถูกต้อง มันเป็นการหยามเอางี้เอาคำนี้มันเป็นการหยาม
หยามมันหยาม ปวดเยี่ยว ไปแล้วไม่ใช่แล้วปวดชิงช่อง ถ้ามีอะไรหยาบคายไม่น่ารักก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่อยากให้ทุกคนมีความสุขค่ะในการดูไลฟ์เหมือนก็จะได้เห็นพวกเราหลายๆมุมไม่มีอะไรหรอกไม่ได้เมาแค่ไม่เหมือนเดิม
อ่า
อ่ะ
อย่าหาว่าเมามันหยาม
กูไม่กล้าเข้าทวิตแล้ว